สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีค่ะคุณครูปลายทางเด็กๆที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ และวันนี้ จำได้ไหมคะเมื่อวานครูบอกว่าอะไร เมื่อวานครูบอกว่าอะไร เราจะมีการ ทดสอบหรือประเมินผลมรดกไทยตอนที่มีชื่อว่า วรรณคดีไทยนั่นเองนะคะ เรื่องราวของวรรณคดีก็ นำมาฝากเด็กๆแล้วนะคะ ตอนนี้พร้อมหรือยังคะ นั่งตัวตรง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ คะแนนสัปดาห์ก่อนสัปดาห์ที่แล้วได้ไปเท่าไหร่คะ30วันนี้ครูจะเอาคืนให้หมดเลย ดีไหมคะ ทำไมถึงเอาคืน ให้แล้วเอาคืนมารืนนี้ตายหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะที่เอาคืนเพราะว่า ความตั้งใจของหนูหายไปหมดเลยวันนี้ทั้งที่คุณครูบอกว่าจะสอบ ไม่รู้จักหน้าที่ของตนเองนะคะคนที่ไม่รู้จักหน้าที่ เดี๋ยวครูมีนิทานมาเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่องแต่ก่อนที่จะฟังนิทานเรื่องของการไม่รู้จักหน้าที่ผลสุดท้าย ตัวเองก็ต้องตาย อยากฟังไหมคะ ถ้าอยากฟัง นั่ง ไหนลองเอามือจับที่หูตัวเองสิ จับไว้ ใครที่ผมยาวเกี่ยวผมไว้ แล้วเอามือจับหูไว้ แล้วค่อยๆดึงให้มันกางออก กางออกกว้างๆหูจะได้เป็นไงคะลูก เอากว้างพอยัง ได้ยินเสียงคุณครูยัง
ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินหรือยัง
ได้ยินแล้วครับ
อ้าวได้ยินเสียงของคุณครูแล้วตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงเพื่อน ได้ยินแต่เสียงของคุณครูเอามือลงค่ะลูก ที่ให้เอาผมเกี่ยวหูแล้วก็ให้ดึงใบหูออกเนี่ยเพราะว่า หลายคน ไม่ได้ยินเสียงของคุณครู และหลายคน ก็มัวแต่เล่น ชั่วโมงที่สองคุณครู พิกุล สอนเรื่องอะไรนะคะ ของเล่นของใช้ เลือกใช้วัสดุแล้วมันมีวัสดุอีกชนิดหนึ่ง คุณครูก็ชอบสมัยเล็กๆเนี่ยชอบเล่นมากเลย อะไรคะ ยางที่ใช้วิธีอะไรดึงให้แล้วก็ปล่อย เป็นไงคะไปโดนเพื่อนแล้วเป็นไง เจ็บไหมคะ เจ็บทีนี้ถ้าไม่อยากเจ็บ ถ้าไม่อยากเจ็บ ถ้าไม่อยากโดนแกล้ง ก็นั่งตัวตรงๆ เพราะว่าตอนนี้คุณครูมีใครคะ มีบุคคลอยู่คนหนึ่ง บอกให้ก็ได้ คอยเล็งเด็กๆอยู่คนไหนซนคนไหนไม่ฟัง เขามีหนังสติ๊กหนังยางนี่แหละอยู่ในมือ คุณครูก็ไม่ทราบว่าใครเหมือนกัน แม่เหรอคะ อ๋อแม่มานั่งเรียนด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่บอกได้ว่าไม่ใช่นะคะ หนังสติ๊กหรือหนังยางเนี่ยแหละจะคอยดีดขาเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนไหม ไม่เขียนค่ะลูกไม่เขียนแล้วฟังนะคะวันนี้ครูบอกแล้วว่าเราจะประเมินผลในเรื่องของมรดกไทยตอนที่2นะคะ เนื้อเรื่องเขาเกี่ยวกับเรื่องวรรณคดีไทยแล้วก็ ถ้าครูจะให้ครูทบทวนก็ย้อนกลับไปที่วัดอะไรคะ วัดโพนั่นเองจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นภาพวาดในนิทาน เรื่องอะไรคะ ยายกับตานั่นเองนะคะยายกับตาทำอะไรนะ ปลูกถั่วกับงาให้หลาน หลานเฝ้าแล้วหลานเฝ้าไหม ไม่เฝ้าแสดงว่าหลานรู้จักหน้าที่ไหม ไม่รู้จักหน้าที่ผลสุดท้ายเกิดอะไรขึ้น คนจ้องก็คือกาเนี่ยมันก็หิว มันก็เลยแอบมาขโมย ขโมยกินถั่วกินงาที่ยายกับตาให้หลานเฝ้านั่นเองนะคะทีนี้ถ้าอยากได้คะแนนเต็มจริงๆจริงๆก็ต้องยืนขึ้น เรามาสนุกกับเพลงก่อนค่ะ อยากได้คะแนนเต็มนะคะคะแนนเคลื่อนไหววันนี้ให้10คะแนน
ใคร ชอบนอนตื่นสายระวังจะไปโรงเรียนไม่ทัน ใครไม่ทำการบ้านแน่นอนคนนั้นต้องโดนครูตี เธอเป็นเพื่อนกับฉันโรงเรียนเดียวกันเลื่อนชั้นทุกปี ตั้งใจเอาไว้อย่างดีสอบเทอมนี้ต้องให้ได้ที่หนึ่ง จริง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  คุณแม่เคยบอกไว้ให้เราปิดไฟแล้วจึงเข้านอน คุณพ่อท่านก็เคยสอนตื่นนอนทุกวันแปรงฟันให้ดี ใครไม่อยากฟันหลอก็ต้องเลิกอมเลิกอมท็อฟฟี่ คนไหนไม่เล่นซุกซนเขาว่าคนนั้นจะเป็นเด็กดี จริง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  จริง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  ใครที่ชอบเกียจคร้านงานบ้านนี้ไม่เคยช่วยทำหาตังค์อยู่เป็นประจำพอค่ำลงก็ดูทีวี พ่อแม่ท่านเรียกไปใช้บ่นไม่สบายไม่สบายทุกที คุณครูว่าคนอย่างนี้ไม่ควรที่เราจะเอาเยี่ยงอย่าง จริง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  จริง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  จริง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  จริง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 
หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกนะคะเราจะได้หายเหนื่อย